โอ้โห มาลูกน้อย
อย่าปากมันเออ
อึ๊บ
อ้าวพี่น้อง ขอบคุณท่าใส่เด้ที่เช้าแทมมื้อนี้เนาะ
ไปได้บ่นี่เนาะ อืมไปหน้าได้พี่น้องเลยแต่ว่า
โอ้
มามามา
ลองไปลองเบิ่งสิไปได้บ่นี่ฮึ
ลูกลูกไปแบบบุบบุบอยู่อย่าบอก
เบิ่งแม่จอยย่างไปชิมือเพิ่นไป
ฮึ
อ๋อบ่อนงาม
เพิ่นเอารถไป
เห็นบ่ ไปได้บ่เฮ้ย
เว้ยเว้ยเบิ่งทางมึงไง
ฮึ ตาย บาดนี่พี่น้องเลย
ใช่นี่ไปได้บ่
จังว่าเด้อบาดทางนี้เด้เนาะ
ยังไงวะ
รถไถเบิ่งไกล
มีบ่รถเข้าไปได้บ่
จักเด้ รถทำไมรถไถก็ยาวเลย
เฮ้ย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 
โอ้
ประตูนั้นก็ยากเลย
โอ้ไปได้เนาะ
มันไล่เฉย
อืม
นี่อย่าเพิ่งมา
อ๋อ
มันชี้ยากบอกบอกนี่พอ
มีบ่
นี่แหละนี่มันมันขึ้นไปนี่มันเป็นชีวิตให้อยู่แต่ว่ามันหนังโป่งเลย
โอนบ่
อืม
นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
เบิ่งดู
เจ้าก็เจ้าก็ย่างไปสำรวจเบิ่งก่อนเถอะ
โอ้ เป็นผีไปซ่าเลยพี่น้องเลย เนาะ นี่ซ้ำนี่จิบจิบ
ยิบบ่ทำนี่ เราเคยไปบุทาง บ้านมาก่อนดิ
อืม
เฮ้ย นี่นะ
ไปจอยบ่ได้เคยมาได้ทาง
พี่น้องเลย <laughs> ทางโฉกเนาะ เออ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ฮึบ ดู
ไปได้เชยที่ว่า
เอ้ย
โย่จ้าลูกละ
สวัสดี
อืม
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้
สวัสดีไว้วะ จ้า
โดย
ย
ไว้ล่ะจ้าเออ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โหสิ
มื้อนี้ฝนตกก็เลยจะออกไปกินปลา <laughs> สบายดีพี่น้อง
เพิ่นไปบ่คือหมู่เอ้ยพี่น้องเอ้ยหมู่ย่างไปพัดอันนั่นจนเกือบจนเป
เพิ่นไปน้ำเดียวคิดว่าใหญ่ไปดิ
เออ เพิ่นไปบึ้มไป
อ้าว ย่างขึ้นมาแล้วก็ไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเขาขึ้นมาแต่หน้ากะ
แต่ทางนั้นจะไปบ่ได้บ่ทั้งเมื่อทั้งเมื่อทั้งเก่า
หืม ทางเก่าบ่
ทางนั้นน่ะเป็นโศกแฮง
อืม หนองน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
อืมติบเขาติบเขา
เฮ้ย เบิ่ง ปั๊มนะว่า แหละ เนาะว่า
อย่าไปได้พอมีตะลุกวาดเลยแหละ
หืมไว้แปลงได้จ้ะ แปลงนี่บ่
รถอันเราค่าปีนั้นเป็นช่องสามชั่วโมงยังบ่ขึ้น เจอตีนน้ำดิพ่อไปแล้วเว้ยติ
ไอ้ตู้แรมเห็นแน่นานมาแล้วหมดแล้ว
อืม
เสียงรถไฟนองอกๆมาไว้ติ
เออ
มาจอดนี้พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ เข้าในบ่ได้หรอกเนาะ
บ่ได้
บ่ได้มันบ่ล้ม
เข้าบ่ได้บ่
มันน้อยเลย
มันบ่ถม
ได้บ่
เนี่ยคือเจาะเทิงนี่
จอดนี่เนาะ
อ่ะ
นะ
ฮะ
นี่จด
นี่น่ะเจาะเทิงนี่
จอดนี่ก็ได้เนาะ
เจาะตาม
เบิ่ง
มีขี่กระมุยบ่
นี่ละ น้องชายเจ้านะขี่กับมุยกัน
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เออ
อืมพอแล้วลูกพอแล้ว
ไปไปลูกไป
ไปไป ตดก่อน
ไปไปไปสาธารณะ
ไปไปไป ไปหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ่า
มันไป
โดยไปหน้านี่ก่อนหาเบิ่งปลากินปลากันตู้ น้ำมากกี่บ่ ฮะ มากนะเนาะ น้ำไหลอยู่นี่ ทางเปื้อนเนาะ เป็นโศกบ่ได้เนาะทางนั้นก็เนาะ น้ำมันไหลมากันนี่ทางนี้ก็ยัง บ่บ่อยู่ โอ้ หาหาหาอันว่าปลา บืนอยู่นี่ก็มีอยู่จักอันนี้ ปลาบืนอยู่นี่ บ่
ตู้ไปหน้าตู้
ไปไปพี่น้องเอ้ย ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน ย่างลงพี่เลยพี่น้องเอ้ยให้ย่างแล้วใช่น่ะ ย่างนี่บ่ ผมบักไก่หนึ่งเถียงตู้กันมาได้แม่บ่ เลยลูก อุ้ยโอ้มืน <laughs> เกือบล่ม <laughs> มา
กดเคยพนาสบายดี
นักบ่
เอ้า อยากได้ยินคำนี้ละขอจ้ะ
ติบข้าว เออเอาเห็ดยังนั่น มันไม่บ่
เพราะเจ้าเมืองมันบวบแล้วนะ
อ๋อมึงหมวกบ่คืองูเขียวนี่ <laughs> บ่
เอาแนวเนี่ยเดี๋ยวให้เฮาเลยเด้อแนวน่ะ เออ
เออเป็น
เงาคักดีโลไหม
อันนี้อันนี้เอาไปขายบ่ เอาไปขายใช่นี่นะ
เออไปขายตลาดแรง
โอ้ ไม้ไผ่
ไม่ไผ่
เฮ็ดเป็นมัดเนาะ กำลังสิไป ตอนบ่ายบ่ โอ้มักบวบแล้วคักอะดิ มันยาวมันคือยาวเลยนี่เนาะ ยาวน้อยๆในงอดๆฮะ
แม่ปลาย
เม็ดปลาย โอ้ปวดโพดอกบวบกันนะ <laughs> ฮะ อึบอึบ ตึกจะลุ่งบ่ วัสนาถาพ่อในลูก
แม่นั่นบ้าน
<laughs> มานาพี่น้องเอ้ย ตางมาตั้งแต่ไทยหุด
เขามันจะออกมา
ก็ออกมากแล้วบ่
ออกได้นะเขาออกไม่ได้
เหรอ ใช่ลูก
ให้พ่ออุ้มบ่
ให้พ่ออุ้มบ่ หือ
อุ้มไปบ่อุ้มไป อันเจ๊บ่ได้เอา
หาจังไรก็ฮอดนะ ยากเนาะ
ทำแจ๊กนะมันจะมา
เนาะ
ได้อยู่ขนาดใหญ่อยู่
จ้างเขานั่น
รถจักรไอ้ทอง ขี่ไปพี่น้องเอ้ย
ต้องหยุดละ
ขี่ไอ้ทองยึดน่ะ ไอ้คุมทองชุดยึดแล้วรถจักรวาสนาก็ได้ ขี่ไปเฮ็ดเวียก เนาะว่ะ อืมโอ้โอ้โอ้หมื่น
ย่างที่เก้า เอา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  ว่าจิว่าจิจับไผวะ เอาไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณทรายมาหน้าก่อน เป็นไง
ให้กระตา
วาสนา วาสนาเอ้ย พออุ้มบ่ พออุ้มบ่
โอ้โห
ฮะ
นี่ให้สิให้หรอก
มา
กันบ่ไหวนะกัน
หมื่นแล้วบ่อยู่
ถอดได้เบิดนะ
เอ้ยไปไปนาเฮา ไปกินปลามตู้เนาะ
หา
อืมปิ้ง ตู้ปิ้งปลาถ้าวาสนานะบ่นี่ หึ บ่ โอ้ เฮ้ย
แม่แล้วว่านี่เจอจ้างแล้วก็ประตูแนวหาแม่แล้ว
อืม
แต่แนวว่าแม่ตัวย่างมาว่ะ
อืม เฮ้ยไปนี่บ่
เอาอันนี้ละ
โอ้ฝนตกลิ้น ตกลิ้น
นะ นี่ได้มาก็พอว่าลูกโอ้ ฝนสิบ่ตกทำแฮงบ่
ไปนี่บ่
ไข่นี่ก็ได้
หึ
นั่นก็ได้ไข่นั่นแหละแบบนี้
ของน้ำห้างแล้วนี่
เออ
ไข่อยู่
น้ำมันเนี่ยตัก
ตักในนาแล้ว โอ้โห โอ้
เวียนเจ็บเจ็บแต่หัว เดี๋ยวพาลูกข่อยบ่
ตายครับเอาวะมานามือเดียวสิพาลูกเจ็บครับ
ทางนั่นดีรอข่อยอยู่
เกือบนี่มันหมื่นเนาะ หมื่นนะเกือบนี่นะมันบ่มีห้อย อืม อืม โอ้
เดี๋ยวขึ้นมาเจ้าอันนี้ใส่มือแล้ว
อืม ปักกันยิง อืม
โอ้พอดีที่จมได้ส่งเพิ่น งามเพิ่น
โดยลูก
แม่พอจ้ะ
แค่ลูก งานบ่ ไปเอิ้นตู้ดู เอิ้นตู้เขาดู
อยู่น้องเพื่อนตัว อยู่น้อง
มาแล้วบอกตู้ดู ฮะ ฮะ
ถ้าเต็มเลย
ฮะ ใช่ใช่ เอา ปวดแขน อุ้มแขนเดียวไม่ได้ ฮะ มากินปลาแล้วนี่ อืม
ได้พ่อตอนตรงนั้นนะ
อืม
คุณอ่ะคนแบกขึ้นมาเลยเห็นว่าคุณอ่ะ
ใช่ล่ะ ใช่ปลานะ
คนแบกขึ้นมาแล้วผมสอบเลย
โอ้ ปลารถแล้วแน่เนาะ <laughs> บ่ว่า ปลารถแล้วบ่ลูก โอ้ข่าวออกนะ ข่าวออกแล้ว เห็นบ่
มากับมือกัน
อืม ข่าวออกแล้วข่าวออกแล้ว
แล้วพลาดเด้อบอดยางดีว่าได้ไหม
น้ำเข้า มันต้องเอาสูงกว่านี้อีกเนาะ
ใช่เลยนะ
หืม
โตก็ไม่พูดเนาะ
อืม เฮ้ ไปเอาเครื่องไว้เราไปเบิ่งปลาปะ ไป เบิ่งตู้ปะ เฮ้ย
รถทางนี้ละ
หมื่นบ่
ลงมาแล้วอ่ะ
เออนี่ก็กลมเขือใหญ่นะ
เอออ๋อลมแล้ว
ฮะ
หนักใต้ต๊อก
เออใหญ่ละโอ้มะเขือใหญ่ เนาะ ยังยังเป็นชิ้นอยู่เลยเนาะ
นะ ฝนตกเงี้ยขึ้นอยากจนก้นก็เลย
เออลมหมด
ภูมิไงเราแบกปลานะมึง
ปลาป่าบ่นะ โอ้ ปลากับขี้เหงื่อบ่ เบิ่งของตู้ปะ เบิ่งตู้ปะเฮ้ยนี่ โอ้มันโกนหมดแล้ว นะว่า หมื่นได้นี่ ฮึบโอ้ ฮึบ อ่ะ ไปไหนมาดิ
นี่นี่
ฮะ พาวาสนาตกน้ำก่อน นะว่าเนาะ โอ้น้ำ เห็นดูนะ เห็นบ่น้ำ เออหมักหุงอยู่นาก็มี เนาะ ฮะ นี่บ่งวยล่ะ ฮะ <laughs> งวยว่ะ งวยล่ะวะนี่
มันโดดลงมาแล้ว
ตู้บ่ เออเบิ่ง ลงเล่นน้ำบ่เบิ่ง
ปลายังบ่มีปลาได้น้ำมากมาเลย
ใช้ปลานะ
เด้
ว่า เบิ่งปลาลูก เบิ่งปลาลูก
ไปย่อบังในล่ะ
พาลูก
ผักกระยามรับเรือรับใดเนาะ น้ำทะเลมา
ปลาเขาน้อย
น่ะโอ้ยใหญ่เติบอยู่
อืม
ปิ้งกระตาตัวลาบ
แม่เส้นมัดจะดิ
อันนั้นแหละที่บุหันแหละ
สี่ร้อยสี่
อือที่ว่าให้ชื่อแหละ
อ้าวกระหลัง
อันนี้ปลาลูก
ไข่ถ่านะคุณอ่ะ
ชูไผ่ผ่าแล้ว
จูจีให้ปิ้งปลา
เอ้ยไป
เอาเอาเอา
นี่น้ำลายยุ่ง
ว้าวบ่มานะแม่บ่มานี่บ่บ่ตุกล่ะ ตื่นเทิงตื่นเทิงดูล่ะปลา
เฮ้ย
หนาน้ำกระทังอ่ะ
ใช่ป่ะ
แต่จะปิ้ง น้ำกระทังคุณ
นี่
เอาจิต้ามาต่อย
นี่นะ พี่ ป้าปลาเค็งเขาอยากกินสมใจมื้อนี้น่ะมีเสย
มีแหละ
ปลาขาวอันนี้เนาะ
อู้คักแท้นี่
ปลาขาว
เนาะ
ปลาซิวพี่น่ะน้ำ
เสยอยู่
อื
กระทังพี่น่ะ
โอ
ม้
ปิ่งปิ่งปิ่ง
โอ้ปลาซิวนี่
โอ้กระปูป้า
กระปู
กระปูกล้ามโค้งได้แท้นี่
กระทัง พอมึงต้มหม้อนึงแหละมันนี่กูจะเมื่อยกินหน้าจะเบี้ยวมาได้ละเลย
ใช่ ต้มกระปูนะ
กูกินบ่ได้มันต้มกินบ่ได้
ป้อมีแต่กระปูกำโคง
ไหน
หักไอ้นี้พอ
พอมึงต้มกินอีกครึ่งก็ได้นะ
เออ ขังนี่มันก็ตายแล้วมันขี่กัน
อ้าวมันบ่มีหมอกขังบ่
เนาะ
มากเลย
มันเลิกกินกล้ามมันเนาะ
บ่
อ่า
น้ำพอดีร่นข้างหน้าพอดีอ้าว
เฮ้ยน่ะปลา
เด้เด้เด้ลงได้นะ
เขียนเนาะ
เขียด
กบน้อยกบน้อย
โอ้เข่าออกเลย
ออกไปแล้ว
ล่มเบิดขนาดเข่าลงมาเฮา
อ้าวล่มช่มละ
ทางนั้นล่มเนาะ
ไปกินเบิดเข่าไม่ได้กินดอกเข่ามีแต่ล่มเบาอยู่
อืม ให้เฮ็ดเอาอยู่ก้นบ่บัดนี้นะ
บ่เอาอยู่ดีเด้น้ำบ่ลายเขาน้ำลายจังเอาก้น
อืมย่อแล้วบ่นี่
ย่อพอมันแหละ
ถึกอยู่บ่
เออเจ้าสิลงน้ำบ่ลูกบ่
เบิ่งก่อนย่อเบิ่งก่อน
เจ้าสิเก่งบ่ไปย่อไปอีหล่ะ
ได้ได้บ่มาสิพอนะ
พิสูจน์เบิ่งซื่อๆมันมีปลาบ่
เก่งนะ ว่าตัดลงน้ำไหนลูก
ไผ
มันผูกได้แล้ว
เอ้า
ยังไง
หือ
ลงค่ะ
อืม
ตกน้ำตายพอเรา
บ่ตกบ่ตก
จับท้องนี่มากเลย
เออย่อในนี่ได้ นี่ปลาซิว
จับมาจับปลามาโลด
ปะมาเออ มันขาดย่อพอมัน
มันแหละเดี๋ยวเอาลงแล้วหานหานคุณนะ
นี่ ปลาหยังปลาขาว
ปลาขาว น้อยหนึ่งเนาะ
ตาก็ไม่เขาเลยค่ะ
มีมีแต่ปลาขาว
เอาบ่ เอาบ่
พาไปก่อนนะ
เออบ่
ปลาไปก่อนเนาะ
ก่อนให้มันไหลก่อน
มันสิบ่ขึ้นบ่
มันจะขึ้นแซงมันลงเหรอ
บ่ขึ้นดอก เปิ้นหากระดึงแล้ว
หาน
กระปู
อืมนี่
โอ้คักอีหลีปลาขาวเนาะโอ้โห
ง่องก็จะไปของเขา
เต้นงงอยู่
มีตู้จับใบง่องอยู่ไปของเขา
อืม
เฮ้ยมันบ่ขึ้นมาบ่นะเนาะมันนั่งไป
ในโทรศัพท์
หันนี่หันนี่ไปไป
เลยไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
นี่แหละมองเอาปลา
แต่ละปีเด้
อืม
น้ำทำหลาย
แต่ปีนี้แล้วนี่ เก่าแล้วปี
มีหมองนั่งเนาะปีนี้เนาะ อืม เออ
นั่งตาเลตาเล
เบิ่งเบิ่งหากินมักเขียบก่อน
มันบ่ชุก
มักเขียบ
คิดว่านี่ เลี้ยงตามมาน้ำตาตีกันทำละ
เอ้ยพอเอาทานมา
เอาแบบสุกแล้วนะเอาแบบกินสุกแล้วนี่
บ่มีบ่มี
ตาตีกันแบบบ่เพื่อ
มีป่ะ
ตีกัน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เธออยากลงเหรอ
จากลงเลยห่างนี่
มันเปื้อนนะลูก
งงงอยู่เอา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 บ่เปื้อนหรอกเอา
ลงไม่ได้ลูกมันเปื้อนนะ
ตัวจะกิ้งลงพูดได้
เพิ่นอยากงอยมึงน้ำ
เดี๋ยวจะกิ้งลงน้ำนะลูกเด้อ
อืม
เออเออเจ้าจะลงน้ำนะลูกเด้อ
เพิ่นเห็นเป็ดเด้ง
อืม
เป็ดเนี่ยมันไปเลย
ให้เป็ดเด้เป็ดเด้
โอ้
ฮะ
บ่เห็น
เป็ดไปแล้ว
พูนเออจักคือจังพูนเอ้ยโอ้ย
อืม
ถึงหน่อยแม่นี่บ่ดอกหล่ะ
อืม
จักคือจังนี่โอ้ยคนน้อยๆนี่นะมันไปพุ่นบ่ดูบ่
ให้นี่ก็ออกกันเนาะ
เออ
บ่ละล่มเลยนะนั่นก็โอ้ย
ลบบ่
ถอยลงมาเลย
อืมปีนี้จะได้จะได้ ปีนี้จะได้เกี่ยวข้าวตากฝนปีนี้นะ
นั่นแหละทำมันเบิดได้ก็ไข่ดอกผล
บ่เบิดเนาะเดือนเก้าเดือนสิบสิเบิด
อืม
น้ำหักมา
หากเบิดหากเบิดเดือนแปดวันนี่นี่
เบิดเดือนเก้า
ตัวสภาพระแบกขึ้นมักใหญ่
อืม
จามนี่แม่ก็ถึงกับจามกับปลาคอปลานั่นเนาะ
เอาทานซะอีกอ่ะ
คือบ่เอากระทะมาเช้า
อืม
ใช่ไหมเลยครับพ่อ
เอาข้าวมากินพี่แล้ว
ได้
อืม
แล้วจึงมาตำเอาเจียวมาใส่
มากินข้าวเอ้ย
<laughs>
ยังกินข้าว
บ่ได้พร้อมแกงปลาเขาใหญ่
เนาะ
บ่ได้ใหญ่ไปแล้วจำนี่แหละ
วาสนา
สองอันสามอันสามตัวเนาะนะ
ตำหุ่งเนาะเห็ดแก้วเนาะ
เอาพวกเจียวก็ได้
แจ่วแล้วกินข้าว
ปลาคอก็มีปลาลูกก็มีสองสี
ฮะ เออปลาดุกก็มีบ่
มี
เออ
นี่มันมาโทษ
อ้าวต้องลูกผู้ชุบแท้นี่
ปิ้ง ปิ้งปลาดุกเนาะ
คุณรถเจ้าบ่ยัดตกน้ำบ่ลูก
เดี๋ยวปิ้งปลาดุกกันพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาลูกปิ้ง
ฮะปิ้งปลาคอกับปลาดุกอะ
นี่นะปลาลูกกับน้ำไทยนะ
หืม
เออไข่สีเขียวพี่เนาะ
น้องบ่หลายเนาะ
หลา
ฮะปลาดุก
แล้วหน่อยนึงได้แล้วพอได้ปิ้ง
ปลาดุกน้อย
เจ็บปากมันเออ
ทำไม่ได้เนาะปลาดุกนา
พอดีน้อยๆด้วยได้พนัง
อืม
พอดีน้อยๆเสียบปากเสียบปากมันด้วย
เอามา
โอ้ยใช่ปะ
เมื่อเดียวก็บอกได้นะ
โอ้ยช่วยแม่แน่ไม่ตก
เป็นยันแม่ตกน้ำ
<laughs>
ยันแม่ตกน้ำมาลูก
ช่วยแม่แน่ช่วยแม่แน่
ไปช่วยแม่แน่ไปช่วยแม่แน่ว่ะ
อยากประคคนใหญ่เพราะ
เออปลาคอใหญ่ก็ปิ้งด้วยได้ด้วย
อืม
ขางด้วย
อ่าให้ลูก
ไปแม่เมื่อก็ชามมาชามไปนัวใช่ลูก
บ่ละเฮ็ดยังน่ะ
ชามเขียวทั้งเฮือนนะลูกเด้อ
โอ้ยอยู่อยู่อยู่มตู้น่ะลูกอยู่มตู้น่ะ
นี่ได้ลูกหลานอยู่นี่แหละ
อยู่มตู้น่ะ
น้ำท่วมเลย
อืม
น้ำในปลาใหญ่ขนาดปลาใหญ่เขาบ่เนี่ย
อ่าผู้ปลาปลาอยู่ในน้ำหนองเขาเห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่
อืม
โอ้ยว้าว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 
นี่ลูกปลานี่
ให้จะหอันกอไม่นั่นปูใช่
ตู้เที่ยงกันนั่นนะ
เป็นแต่ติดอยู่บ่มันมีห้างอยู่บ่
เราขุดเอาไม้แล้วบ่ได้บ่
คุณเอาไม้ละนี่บ่อืมน่าจะติดอยู่เนาะอืมตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ปลูกเขาปลูกปีใดวะปีชื่อนั่นบ่นี่นะ
สอง ประมาณสองปีเนาะ
สองปีแล้วตัวนี้นะ อืม
ปลูก ปลูกแบบนี้นั่นที่ใด
อืม
มันก็ง่ายอยู่เนาะปลูกมันบ่ได้นั่น
อืม แล้วมันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ฮ่าผมงัวใบนั้นมันงัวบ่กินเนาะ กินบ่ เอา กินบ่ กินดู กินดู เออเอา
เด้เถื่อดูโอกระวังนะเถื่อเอามาเอามาให้หลานมาประชาหมด
อีมี ไม่มี เขาออกมาเลย ฮ่าโอ้ เขางามอยู่ได้ปีนี้แต่ว่ามันหัก สิได้ อันนั้นนะบาทนี่ สิได้เกี่ยวข้าวตากคนนะ
ท่วมนี่
จังหน่อยก็สุกได้บ่ได้หึงแน่นี่
ตกท่วมนี่
น้ำมูกออกแล้วบ่
อืมหลานว่าว่าญาติบ่ดูบ่
โอ้เลยหน้าเฮานี่แหละ
หาย
หลาน
คือหน้าเฮาแล้วมัน นกกินนี่ถึงว่าถ้าพอแล้ว
อืม
เอาลงไปกลางให้ดุมพุ่นแบบ
เขาออกแล้วนาคนอื่นยังบ่ทันออก
หน้าเฮ็ดก่อนหมู่
โดยลูก
เฮ้ยล่ะคือนั่นใช่มั้ยนี่
เฮ้อ
ถึงว่าไปทางงองแน่งได้พอมาได้
ว่า
คุณอาเป็ดคน
ตื่นแท้ตื่นแท้
ปืนได้ ปืนนะว่าจะเป็นอย่างแน่นี่
ว่า ดีใจป่ะ
คุณอาเป็ดเป็ดที่น้อยน้ำเดี๋ยวคุณอาชอบเพื่อนอ่ะ
อ่าเป็ดเป็ดสิมาน่ะเป็ดสิมาน่ะ
เป็ดที่มาเดี๋ยวนะประตูอะไรมา
เป็ดอาบน้ำในคลองอาบบ่น้ำอาบบ่
อาบบ่อาบบ่นะ
อาบบ่น้ำ
อาบบ่นะคือมา
มามานี่ก็ห้องกะกาก
หืม
ห้องกลาง
หืม
ฮ่าเห็นว่ามันมาเดี๋ยวหลายเห็นว่ามันมาปลาแตกโคบว้าห่านปลาเต้นลงด้วย
อ่านมาแล้วผู้มาแล้วผู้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  โอ้โอ้ป่า
เห็นว่าปลาเต้นลงด้วย
อืม
เห็นว่าไหนเห็นว่า
เป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
มาได้บ่ดูบ่
ฮะ
เอ้ยมันมาบ่ดูบ่
เป็ดมาแล้วลูก
เอ้ยญาติดิ
หืม
เฮ็ดมาแล้ว
เอ้ยญาติบ่ดูบ่
หืม อ่า ว่า
จากวันนั้นทันมา
ให้ลูก
ห้องอยู่หานางห้องไปได้
ห้องดู
ปี๊บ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 
เห็นบ่เป็ดนะ
อืมปี๊บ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 ลูกหลานเอิ้นนะเอิ้นลูกหลานเอิ้น
เออ ว่า
ปี๊บปี๊บปี๊บค่ะ
เอิ้นเป็ดบ่ลูกเอิ้นเป็ดบ่
อืมมาแม่มาแม่ค่ะ
เอิ้นเป็ดบ่
มามามาค่ะ
ฮะ สิไปไสมันบ่มา
แต่สิไปใช้ลูก
บ่จับลูกบ่จับ
สิไปน้ำพอ สิจับ
<laughs> อ่ะหอมก่อนหอมก่อน
เนี่ยมาแล้วลูกมาแล้วค่ะเพชรมาแล้วพุ่นน่ะ
หอมก่อนหอมก่อน หอมก่อนไป
อ่ะไปจะหอมมันมาให้หอม
นะ
ตามแน่ตู้เอ้ย
ไผสิบืนลูกไผสิบืนเบิ่งเอาเอาเอา
อ่ะมันจะไปน้ำโพมันเนาะ
เจ้าเจ้า
บ่บ่อือ
บึงเป็ดผู้ละละมันเป็ดดินน้ำผู้ละ
อืม เป็ดมาแล้วผู้ผู้เป็ดมาแล้วผู้ผู้ผู้
เห็นบ่เป็ดดินน้ำนะ
เห็นบ่เป็ดนะ
เห็นบ่เป็ดดินน้ำนะ
เป็ดเด่นน้ำโอ้โห
เห็นบ่ เห็นบ่ลูกบ่
ครับเป็ดอาบน้ำในคลองเห็นบ่ลูกเห็นบ่
ใช่แม่ใหม่
อืม
หือ
นะแม่
ใช้พองผ้าจ้ะ
หือ จังหน่อยสิลงยามอีก
รถบ่ ถึงหน่อยก่อนกูยามที่นี่
อืม
หอยรถบ่
ใช่เดมนะแม่
ฮะ
ปลาคอปลาคอได้สิลงมาเนี่ยนะ
เจ็บปากเจ็บปาก
ว่าแล้วน้ำมันก็ตีนมาที่ขุ่นที่นี่แล้ว
แม่ทำบิดเลยนะเออ หลาคือหึงแท้มันเอายังอีหล่ะ
ปลาคอกับปลาขาว
เออมันเอาทั้งเพื่อนทั่วจากกระชามนะ มันเอาทั้งเพื่อนพูดมันเอาหน้าแก้วน้ำพ่อ
น้ำขุ่นเนาะ
เออมันเอามาที่นี่นะน้ำนะ
มันเอาน้ำมากิน
เออ
ที่น้ำทางน้ำ
โอ้มีแต่กระปูนะลงไปเอากระปูมา จีกล้ามมันก็
เนี่ยกระปูเนาะน้ำกระถางน้ำ
บ่
ทางนึงนะ
กระถางนึง
ลงไปเอาไม้นะมันไต่ไม้ เนาะ มันไต่ลงนะ
มัน
เห็นว่าดูบ่มันขึ้นแล้วมัน
มา
โอ้พี่น้องเอ้ย
หนาวมันดินหึงเลยด้วย
ได้ครับผมบอก
โอ้โห
มันดินหึงเลยทุกละ
ไต่ลงนะ
เป็นอย่างก็ต้องลงยามบ่
ครับ
เก่งอยู่ลายยกเก่งนี่นะ
มันจะไหลมานี่ เข่าออก
มันเมื่อแล้วเป็ดอะเมื่อแล้วเป็ดอะเป็ดอะเมื่อแล้วมันหนาวแล้ว
นำหากันมา อึ๊บ
มันหนาวแล้วดู
นี่ก็เต็มอยู่
มันหนาวแล้ว
โอ้ กระปู
มันบ่มีเสือคือวัดนา
มาเคี่ยว มันสุก
เสือคือวัดนา
งัวกินเฟืองยาม เบิ่งดู สุกแล้วบ่พี่น้อง มีหมากสุกสักอันเนาะ ป้าป้าใส่พี่น้องหาอันเห็ดในอยู่ในกินก่อนสั่นหิวข้าว อืม อยู่ไฟปิ้งปลาก่อน เอาทานอีกบ่
ป้า
พอแล้วติ
ได้พักคือบ่แต่ทองมานำ
อืม
เออ
ปลาขาวเนาะ
ปลาขาวว่าปิ้งกินได้ดูปลาขาวแซ่บมันมัน
มีแต่ปลา
ขาวมันมันเนาะ
ปลานี่มันบ่มันเลยปลาคอนี่
อืม ก้างหลาย
ครับหมดบ่
ทอดกินปลานี่
เออเอิ้นคำบ่
อืม
คำเอ้ยคำเอ้ยบ่ดูบ่
อืม
ปิ้งปลาอะไรบ้างเนี่ย
ปลาได้ก่อน
วัฒนา
ปิ้งปลานี่ก็ปิ้งแล้ว
ตุจาลูก ตุจาไหม
<laughs> คือจ้าได้ไหมลูกหล่ะ
ตุจาไหมจะปิ้งปลาไป ตุจากันไหม
จ้าได้ไหมลูกหล่ะ
ไป
เอออยากคือจ้าบ่นี่
อืม
ย่อมึงก่อนบ่เฮ้ย
เอ้
อืม
เนี่ยได้ประมาณ
ยคือจ้าดีกว่าลูกหล่ะ
ย่อแล้ว
จ้า
ย่อมีแต่ปลาขาว
นี่
อืม
คือจ้าดีกว่าเนื้อเก่งหัวโอ้ยอยากคือจ้ามาหน่อยเอ้ยเก่งหัว
มีปลาปลาเค็ง
บ่ถือ
อะไร
ปลาเค็งปลาขาวนี่ตายไว้เนาะ
เอ้ย
อืม
โอ้
อืม
โอ
ปกเข่งก็เสียปากมันนั่นแหละหลาย
้
อืม ปลาคอปลาคอใหญ่
พอพอตู้เอาเตากี่ห้างมา
อืม
เตาห้างของเราพอเตามา
ไปไปซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาก่อนมาหน้ามาหากินปลามันฝนตกแห้ง เนาะ
เตากี่ห้างก็ได้
พอได้กินอยู่ไม่ได้ขายหรอกพอได้กิน
พอได้กิน
นั่งปิ้งอยู่นี่เลยนี่
อืม
ปิ้งอยู่นี่
พอได้กินหนังเนาะ
เฮ้ยว่าชื่อช่างสีใหม่คือ
อย่างซีห้องน้ำเพื่อนเฮานะ
กินเก้าแน่ไม่ใช้สามแผ่นนั่นน่ะ
สีไม้แผ่นเดียวนึง
สาม
ทั้งนั้น
อืม
แผ่นเดียว
มาตัดเอาบ่
มาแต่เฮือน
มาต่อเอา
ห้องน้ำมาแล้ว
ชื่อว่าห้องน้ำดูนะมันบ่ถึง
อืม อืม
ชื่อมาต่อมัน
อ่าอ่า ไปไปกินข้าวกัน
เออ
หามากินกินข้าวลูก กินข้าว
นี่ล่ะ
มึง กินดื้อแท้นี่ บ่กินดื้อแท้นี่
บริยานพอดีเลย บริยานตกพอดี
เออมื่นขี้ตมเห็นบ่ลูกมากินนี่
ง่อยลูก เห็นบ่
มื่นขี้ตม
ขี้ตมนะ
ปาดบ่อนี่นะ
รถจอดอยู่เทิง
บ่ไปแล้วเนาะ
ตัวใหญ่นะ
อ่ะ
เออ
คือมาไล่มาทางใด
มานู่นจะคู่นะ หาทางนี้
เกือบเกลือไปซี่ว่าพอ
ฮะ
เออสั่นแหละ
นั่นน่ะอืม
ใช้เป็นนัวนะลูกคู่ใช่แหละเออ
อืม ตัวจากันลูกตัวจากันตัวจากัน
อาทุจ้าคนละอาทุจ้า
ตัวจากันไหม
อาทุจ้านี่กว่าลูก
จ้า
จ้านี่กว่า
จ้าจ้าเจ้าเลยจ้า
จ้าสิได้ชูจ้าสิได้ลูกชาจ้าสิได้ลูกมือสองอันสิได้ลูก
จ้าเจ้า ไป ไปไป ไปน่ะ
บ่จ้า
จำมือเพิ่นได้
อืม
ลูกหลานเบิ่งไม่พาทุจ้านี่
อืม จ้า
อาทุจ้าพอเอา ที่นี่ก็แกล้งหัวได้บ่อยากทุจ้าได้ต้องมาได้เรื่องนี่ลูก
อืมเบิ้งจะเอาคนลงลอยน้ำเบิ้ง
เอาลอยน้ำคือเป็ดก่อน
ไปลงลงอาบน้ำไป
ไปบ่ต้องอาบน้ำ
แต่ก็น้ำคือใส่เนาะยังน้ำเก่งเนาะ
ไป ฮะ
อ้าวน้ำใหม่ว่ามึง
อ่า
น้ำใหม่เลยโม
หาเกือบตกนะฮะ
น้ำมาที่
เก็บตกน้ำเลยลูก
อืม
เกือบตกน้ำเลยล่ะ
เอ อ
ไม่ได้ย่านสักทีได้ขนาด
อืม ป่าบ่
ป่าบ่ลูกบ่
อืม
เออร้องเพลงบ่ลูกบ่
อืม
ร้องเพลงบ่ลูกบ่
อืม
ร้องเพลงได้
โอเคโอเคจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายเอาบ๊ายบายลูกอ่ะ
บ๊ายบาย <laughs> ขี้เดียจ
บ๊ายบายกับบ๊ายบายมานาเดี๋ยวไม่ได้เรื่องอัน
อืม อ่ะอ่ะกิน
อืม
ปลาก่อน
อืม
เดี๋ยวจังลงยาม
อืม
ไปเลยเด้อพี่น้องไอ้ข้าวก็สิออกแล้ว
อืม
เนาะออก
ออกแล้ว
ออกแล้วทั้งลุมก็ออกคือกัน
ออกบ่ได้ได้
ออกแล้ว
เอ้ย
อืม
อยู่ดูมันก้มมาได้พู
ก็มันสิ
อืม
สิได้เกี่ยวข้าวตาควรนะ
อืม อันนี้เข่าสิบเอ็ดอันนี้ตัวนี้ให้ดุม
อืม
ทันได้ออก
ข้าวเดียว บ่ได้บ่ได้เบิดเดือนนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่เกี่ยวป่ะได้ จำเป็นนะจ๊ะ
อ่าจะจะถิ่มลงน้ำได้มันไม่ได้แห้งได้บึงได้นะถิ่มลงน้ำได้
<laughs> อ่าเกือบตกน้ำเลย
อ่ะต้องถิ่มลงว่า
ไปทีมลงลูก
จับถิ่มลงรถได้
บ่บ่บ่ ดื้อแฮะนี่
เอาเกือบลานมาเนี่ยเฮ้ย
ไปไปไปน้องไปเด้อสบายดี
อืม อืม
บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้า
อืม